สวัสดีจ้าเพื่อนเพื่อน FC ทุกท่าน เรามาดูสูตรจับคู่บนสูตรที่3แล้ว เดี๋ยวพรุ่งนี้เราจัดการล่างก่อน เรามาทำคลิปล่างพรุ่งนี้ ก่อนไปดูคำเตือนกันก่อนค่ะ คำเตือนสนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลแนวทางให้เป็นการคำนวณทางคณิตศาสตร์เท่านั้น ไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยจ้า มาดูกันเลย เราจะ ประจำวันที่1/8/67 บน 3แล้วเนาะ3แล้ว เราจะดูย้อนหลังกัน จักหน่อย เลขที่ออก504ล่างไปที่31เราจะใช้ ครั้งที่1ด้วย ข้อ1 428เราจะมาเอา เลขหลัก10หน่วยเราจะใช้ บวก9คงที่2ตัว เราใช้หลัก10หลักหน่วยแล้วก็ ตัวนี้ เอามาเลยยกมันลงมาเลยคือ0 0บวก4บวก9 0บวก3บวก4นะคะ4บวก9เท่ากับ3 4 4บวก3บวก4เท่ากับ7 0 3จับคู่กันเลย จับคู่ก็คือ3 7 3 0 3 3 4 7 4 0 4 3กลับตัวด้วยค่ะเพราะว่ามันเป็น หลักสิบหลักหน่วยมันชนที่หน่วยเลย หลักร้อยของเราก็คือ4บวก1เป็น5 5บวก4เป็น9เรามาเลย4 3 0กลับตัวด้วยนะคะ4 5 0 3 9 0 3 4 0 3 5 3 0 9 3 0ครบองค์ประชุม ครบเลย ต่อมาเลขที่ออกก็คือ5 0 3ล่างไปที่8 9หน่วยครั้งที่หนึ่ง ครั้งที่หนึ่ง ข้อหนึ่ง8 3 9เหมือนเดิม บวก9บวกกันเลยก็คือ0บวก3บวก9 0บวก8บวก8 9บวก3เท่ากับ12 2 3แล้ว8เป็น16 6 9 2 จับคู่ก็คือ2 6 2 9 2 2เราตัดออกมันก็เหลือน้อยแล้วนี่เนาะเพราะมีเลขตัวตัดเยอะ3 6 3 9 3 2ถ้าเราตัดแล้วก็ตัดคู่นี้ออกไปเลยเพราะว่ามันชนข้างบน4ชุด อันนี้ก็ตัด3กับ4ออกไป เลขที่ออกตัวนี้กลับตัวได้นะคะมันออกตัวกลับ ออกตัวกลับออกตัวกลับ หลักร้อยของเราก็ใช้ตัวเก่านี่แหละ3บวก1เป็น4 4บวก4เป็น8เราได้มาก็คือ3 3 6 4 3 6 8 3 6เอาจะประมาณนี้ เลขเอาไปที่36ไป สูตรหลักร้อยเมื่อกี้นี่ผิดหมดเลย บ่เท่าสูตรนี้ซ้ำบวก1บวก4นี่เข้าดีกว่า บวก1บวก4นี่เข้าดีกว่าเพื่อนเลย <laughs> ต่อมาสูตรที่เราจะใช้ เลขออกไปที่3 3 3 6ล่างไปที่2 1หน่วยที่1ก็คือ3 3 1หน้าครั้งที่1ใช้เหมือนเดิมตัวนี้บวก9จะมาตัวไหน ตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้นะคะ เดี๋ยวจะหาว่ามั่ว <laughs> 3 บวก 6 บวก 9 3 บวก 2 บวก 3 เอาจริง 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 3 บวก 6 เป็น 9 9 บวก 9 เป็น 18 8 9 สูตรนี้ใช้มาแต่โดนโดนเลยดิ 3 บวก 2 เป็น 5 5 บวก 3 เป็น 8 คือมาลงตัว 9 8 1 4 8 1 4 บวก 3 บวก 3 เนาะ จะมาออก 89 98 อีกบ่ จับคู่ก็คือ 8 8 8 1 8 4 9 8 9 1 9 4 <laughs> เห็นผลแล้ววันนี้ เห็นเลขแล้ว 91 81 84 ตัดออกไป 89 98 ตัดออกไป เลขหลักร้อยของเราเอาเหมือนเดิมนี่แหละเนาะ 6 บวก 1 เป็น 7 บวก 1 เป็น 10 บวก 4 เป็น 11 เอานี่แหละ สูตรนี้เข้าดีตลอด แต่เรายกเว้นไม่เอามัน 6 9 1 6 8 1 7 9 1 7 8 1 พอ ที่เหลือให้ FC จับเอง ให้ FC จับใส่เองนะ เน้นตัวเดียวนะ ไม่ใช่ว่าไม่ให้ซื้อนะ ซื้อได้หมดทุกตัวนะคะ แต่เน้นไปตัวเดียวนี่แหละ เพราะว่าชอบ สีแต้มออกหมดแล้ว สีแต้มมันจะหมดแล้ว เนี่ย จัดไปซื้อลอตเตอรี่ไว้เลย เดี๋ยวฟลุก ชอบก็จัดขัดก็ผ่านนะคะ ดูคำเตือน คำเตือน สนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลแนวทางที่ให้เป็นการคำนวณทางคณิตศาสตร์เท่านั้น ไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยจ้า ขอบคุณเพื่อนที่ติดตามนะคะ ขอให้ร่ำร่ำรวยรวย มีเงินทองใช้ไม่ขาดมือ โชคดีมีความสุขทุกท่านนะคะ สวัสดีจ้า